สวัสดีครับ ผมชื่อนายศุภกิตติ์ โพธิชัย ชื่อเล่นชื่อกันครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์นครศรีธรรมราชครับ วันนี้ผมจะมาแสดงทักษะกีฬาฟุตซอลครับ ทักษะที่หนึ่งนะครับ คือการเลี้ยงบอล โดยเราจะเลี้ยงบอลทั้งไปทั้งกลับผ่านบังเกอร์ครับ ที่สองนะครับ การส่งบอลแปบอล โดยเราจะใช้ข้างเท้าด้านในในการส่งบอลครับ ทักษะที่สามนะครับ การรับบอลและการแปบอล เราจะรับบอลด้วยการเปิดปลายเท้าครับ และส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในครับ ครับ ทักษะการยิงบอล การยิงบอล บอลมีสามรูปแบบคร่าวๆ นะครับ ทักษะที่หนึ่งนะครับ การยิงบอลด้วยข้างเท้าด้านในครับ ทักษะที่สองนะครับ การยิงบอลด้วยหลังเท้าครับ ทักษะที่สามนะครับ การยิงบอลด้วยปลายเท้าครับ ข้อที่ห้านะครับ เทคนิคการยิงประตูครับ